การเลือกตั้งหรือที่ผม
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจ
อ้าวย่าลืมว่ะซื้อให้ย่าสักของเมื่อตอนเย็นให้ไอ้ยอด เดี๋ยวไปซื้อให้ก็ได้ กินข้าวเสร็จละ เตรียมไปซื้อของว่า
สร้างรายได้ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ สามพันสองร้อย
สิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันคำพูดของคุณริวครับซึ่ง
สีดำนี่ไงเราบอกว่าสีทองสีทอง